สุดยอดรถมือ 2 ประหยัดน้ำมัน ราคาแสนต้นๆ ที่กันเลสซิ่งแนะนำให้เล่น มีรุ่นไหนบ้างวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูรถมือ2นะฮะในกลุ่มที่เป็นรถเก๋งนะครับ ประหยัดน้ำมันเนี่ยราคาประมาณสักแสนต้นๆนะครับ มีตัวไหนที่กันเลสซิ่งแนะนำบ้างนะครับ แต่ขออนุญาตเล่าให้เพื่อนสมาชิกฟังแบบนี้นะครับรถราคาแสนต้นๆณปัจจุบันนะรถในกลุ่มอีโคคาร์นี่เหมาะสุดๆเลยนะครับแล้วปัจจุบันราคานี่ถูกแบบถูกมาก ถ้าใครซื้อด้วยเงินสดได้นี่ถูกจริงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครจำเป็นต้องผ่อนนะครับอาจจะต้องไปซื้อหน้าเต็นท์ราคาก็จะสูงขึ้นไปตามแหล่งที่เราซื้อนะครับพามาเริ่มต้นดูจากรุ่นแรกนะฮะที่พามาดูวันนี้นะครับในกลุ่มอีโคคาร์นี่มาหลายรุ่นมากๆ รุ่นแรกที่พามาดูก็คือ Nissan March Nissan March มีประมาณปี 2012 จนถึง 2014 นะครับ ราคาประมาณแสนต้นๆนะฮะจริงๆ โอ้โห นี่ได้แทบทุกรุ่นเลยนะในของ Nissan March ตัวแรกนะครับอัน Nissan March เนี่ยเป็นรถอีโคคาร์แบบแท้ๆเลยนะครับขนาดเล็กๆเลยนะครับรถยุคนั้นสมัยนั้นนะฮะเครื่อง1,000 ซีซีต้นๆเท่านั้นขับประหยัดแน่นอนนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับถ้าใครแบบขี้เกียจเติมน้ำมันมากๆนะครับรถอีโคคาร์กันซิ่งแนะนำเลยนะ Nissan March นี่แนะนำเหมือนกันนะครับแต่ว่า Nissan March ขออนุญาตเล่าแบบนี้นะฮะณปัจจุบันถ้าเป็นมือใหม่ป้ายแดงไม่ได้มีผลิตและจัดจำหน่ายในไทยแล้วนะครับในกลุ่มของรถอีโคคาร์แทบจะทุกรุ่นนะว่าอย่างนั้นนะฮะมี plan ที่อาจจะไม่ได้ผลิตไว้อย่างนั้นแต่นิสสันมาร์ชไปก่อนเพื่อนเลยนะครับแต่ถือว่าเป็นรุ่นตำนานนะขายหลายสิบปีมากๆนะครับมีหลายรุ่นมากๆขอให้เพื่อนสมาชิกนะฮะเลือกรถคันที่สวยดีๆนะฮะมาขับไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับนิสสันมาร์ชนะครับแต่ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับก็คือ Mitsubishi Mirage นะฮะปีประมาณปี 2013 2015 นะครับ ปีประมาณ 2013 จนถึง 2015 เนี่ยจะได้มิราจประมาณโฉมตัวแรกๆนะฮะ มิราจเนี่ยก็เป็นอีโคคาร์แบบขนาดแท้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเป็นรถคันเล็กๆเครื่องเล็กๆนะฮะขับประหยัดน้ำมันแบบสุดๆเลยนะถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่ซีเรียสว่าต้องคันใหญ่คันอะไรมากนะครับซื้อรถประมาณนี้มาขับนะครับราคาแสนต้นๆนะผมว่ายังไงก็คุ้มนะครับเรียกคันตัวท็อปๆสเปคสวยๆสเปคเทพๆมาให้ครบๆเลยนะครับยังไงก็คุ้มแน่นอนแสนกว่าบาททีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็คือ Nissan Almera Nissan Almera ปีประมาณปี 2012 จนถึง 2015 นะครับก็เป็นนิสสันอเมร่าตัวแรกนั่นเองนะครับณปัจจุบันนะฮะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นอีโคคาร์ด้วยนะฮะราคาประมาณแสนกว่าบาทที่หาซื้อได้สบายๆเลยนะครับอันนิสสันอเมร่าเนี่ยจัดว่าเป็นรถในกลุ่มอีโคคาร์นะครับแต่ว่าเป็นอีโคคาร์แต่ว่าตัวใหญ่นะฮะขออนุญาตอธิบายแบบนี้นะครับคือตัวอีโคคาร์ก็หมายความว่าเครื่องเล็กนั่นเองนะครับเครื่องกันอยู่ที่ 1,200 ซีซีนะฮะแต่ว่าขนาดตัวของเขานะครับจะเปรียบเท่ากับ B segment นะครับ B segment ก็คือเป็นรถขนาดแบบเท่ากับพวกซิตี้นะครับพวกทางด้านของตัว Vios ไปเลยนะครับตัวใหญ่นะฮะแต่ว่าเครื่องเล็กนะครับแต่ว่าเวลาขับเนี่ยถ้าเราไม่ปูดปาร์ตมากมายไม่เหยียบพุ่งปี๊ดอะไรตลอดเวลานะครับรถนี่ยังขับดีอยู่นะครับขับสบายๆขับนิ่มๆการซิ่งแนะนำเลยนะครับอเมร่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งแน่นอนที่ขับแล้วประหยัดน้ำมันนะฮะทีนี้มาดูตัวถัดมานะครับตัวถัดมาก็คือ Suzuki Ciaz Suzuki Ciaz ปีประมาณปี 2015 จนถึง 2016 นะฮะ Suzuki Ciaz เนี่ยราคาประมาณแสนต้นๆ ถึงแสนกลางๆเนี่ยเริ่มหาซื้อได้ทั่วไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับอเมร่าเลยนะครับ คือหัวใจของเขาเครื่องของเขานะครับเป็นเครื่องไม่ใหญ่นะครับ1,000 ซีซีต้นๆนะแต่ว่าตัวขนาดตัวของเขา body ของเขานะฮะเป็น B segment คือตัวใหญ่เลยนะครับ แล้วแต่ว่า Suzuki Ciaz เนี่ยเกือบเท่า C segment เลยนะฮะคือใหญ่มากเกือบเท่า Civic เลยนะครับแต่ผมแนะนำแบบนี้นะฮะเพื่อนๆสมาชิกไปลองนั่งลองขับแล้วกันนะฮะจะชอบนะครับ Suzuki Ciaz นะครับแต่ว่ารถคล้ายๆกับ Eco Car แบบนี้เป็นคล้ายๆกันนะฮะก็คือเราจะเหยียบพุ่งเหยียบอะไรแบบนี้อาจจะไม่ปูดปาดทันใจนะครับแต่ว่าถ้าขับแบบในเมืองขับนิ่มๆนะฮะยังไงก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาเนี่ยต้องบอกว่ากินน้ำมันขึ้นมาสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ก็ยังมองว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ประหยัดน้ำมันอยู่นะเพราะว่าเครื่องเบนซิน 1,500 นะครับก็ยังถือว่าขับได้ก็คือ Toyota Vios Toyota Vios ปีประมาณ 2007 ถึงปี 2012 นะฮะหรือว่า Vios เห็บหมานั่นเองนะครับทางด้านของ Vios ตัวเห็บหมานี้นะครับรูปร่างหน้าตาเขานี่จะดูดีดูเท่มากๆนะครับขับนี่สบายๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าเอาประหยัดนะก็ไม่ประหยัดถึง Eco Car นะครับแต่ก็ไม่กินมากมายนะครับเครื่องอยู่ที่ 1,500 ซีซีแต่ตัวนี้นะครับจะขับพุ่งขับกระฉูดขับอะไรดีได้หมดนะครับกระซิ่งเคยลองใช้รถประมาณนี้นะครับขับไปหลายที่ก็ถือว่าประหยัดนะผมมองว่าประหยัดกว่ารถกระบะน่าดูเหมือนกันนะครับทีนี้มาดูตัวถัดมานะฮะตัวถัดมาก็เป็นคล้ายๆกับ Vios นะฮะก็คือ Honda City Honda City ปีประมาณปี 2008 ถึงปี 2010 Honda City โฉมนี้นะครับก็คล้ายๆกับVios นะครับก็คือเป็นเครื่องระดับ 1,500 นะครับจริงๆก็ถือว่าเป็นเครื่องขนาด B segment อยู่แล้วนะครับเป็น City Car แต่ถ้าเกิดเราขับให้ประหยัดก็ถือว่าประหยัดมากนะเราไม่ต้องเหยียบแรงนะครับคือพูดง่ายๆว่าเหยียบไม่เกิน 80 เนี่ยก็ถือว่าประหยัดนะครับแต่รถ Honda City ส่วนใหญ่เป็นเครื่อง VTEC นะเพื่อนๆสมาชิกถ้าเราเหยียบแรงนะฮะให้ VTEC เขาเปิดนะครับโอ้โหกินน้ำมันน่าดูแต่ความแรงก็ได้เต็มๆเหมือนกันนะครับHonda City ก็ยังเข้าข่ายอยู่นะครับว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันแต่ต้องเหยียบเบาๆหน่อยแล้วกันนะครับเหยียบแรงโลกเปลี่ยนนะครับบอกอย่างนั้นนะฮะทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็คือ Suzuki Swift Suzuki Swift ตัวแรกนะฮะปีประมาณ 2011 จนถึง 2012 นะครับ Suzuki Swift นะฮะตัวรูปร่างประมาณอย่างเงี้ยถือว่าดูดีดูเท่มากๆนะครับแตกต่างจากรถในตลาดอย่างมากเลยและรถเนี่ยเป็นแฮชแบ็กนะครับแฮชแบ็กก็คือรถ 5 ประตูนะครับขับสบายๆเลยนะครับเปิดทางด้านท้ายได้ด้วยนะฮะแต่ Suzuki Swift ส่วนใหญ่นะขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้ส่วนใหญ่จะแพงกว่าทุกๆรุ่นนะฮะเพราะว่ารูปร่างหน้าตาของเขาค่อนข้างจะดูเท่กว่าคนอื่นเขานะครับแต่แพงกว่าคนอื่นเขาไม่มากนะฮะถ้าเกิดว่าเราเล่นตัวไม่ใหม่มากอะตัวเป็นตัวแรกปีเก่าหน่อยนะครับราคาแสนต้นๆเนี่ยสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับและถือว่าขับขี่พอใช้ได้เลยนะแต่ว่าก็อย่าเหยียบแรงแล้วกันนะครับเพราะว่า Swift เนี่ยไม่ใช่รถเครื่องเล็กนะฮะเพื่อนๆสมาชิกเป็นรถเครื่อง city car 1,500นะฮะเหยียบนี่พุ่งปรี๊ดเหมือนกันนะครับถ้าเหยียบแรงก็กินเยอะนะฮะเราก็เหยียบเบาๆเอาก็ถือว่าประหยัดน้ำมันอยู่นะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Mazda 2 Elegant ปีประมาณ 2011 จนถึง 2024 Mazda 2 Elegance เนี่ยตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะน่าใช้ได้ว่าอย่างนั้นนะครับมาด้า2ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับก็จะมี 2 ตัวถังหลักๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็จะมีตัวที่เป็นแฮชแบ็กนะครับแฮชแบ็กก็คือ 5 ประตู แล้วก็ตัวซีดานที่เป็น 4 ประตูนะครับซื้อได้ทั้งคู่เลยราคาถูกๆนะฮะถือว่าขับแล้วก็ประหยัดพอสมควรราคาไม่แพงด้วยนะครับสำหรับนี่ก็เป็นรถนะฮะรถเก๋งในกลุ่มที่กันเลซิ่งแนะนำแล้วกันนะฮะว่าใครที่แบบขี้เกียจเติมน้ำมันเยอะนะครับแล้วไม่อยากเปลืองน้ำมันเยอะนะครับรถกลุ่มนี้ถือว่าประหยัดน้ำมันพอสมควรเลยนะครับและในกลุ่มอีโคคาร์นั้นปัจจุบันราคาปรับลดลงมาเยอะน่าเล่นมากๆนะครับถ้ามีงบประมาณสักแสนต้นๆอย่างเงี้ยนะฮะผมแนะนำอีโคคาร์ซื้อได้ทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ